ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ หน้าจออาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยที่ไม่ใช่โลโก้ของ Overwatch นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับ ประมาณก็ตั้งแต่ Paladins ออกมานั่นแหละนะครับ ถ้าว่ากันตรงๆนะครับ ก็จะมีหลายหลายคนหลายคอมเมนต์ทีเดียวครับ ที่มาบอกผมนะครับว่า เอ๊ะพี่ครับOverwatch มันลอก Paladins มานะ Paladins ไม่ได้ลอกนะครับ เพราะ Paladins มาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับว่าผมเป็นแฟนของ Overwatch ใช่ไหมเมื่อได้ยินคำพูดแบบนี้เนี่ยผมย่อมต้องการข้อมูลนะครับว่าเฮ้ย ข้อมูลส่วนไหนหรือว่ามีตรงไหนหรือเปล่าที่สามารถระบุได้นะครับว่าเกมไหนลอกเกมไหนมานะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมเป็นแฟน Overwatch อย่างที่บอกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้ครับ ความเห็นของผมมีความสำคัญน้อยที่สุดในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูข้อมูลที่เราหาเจอกันว่าเราจะเจออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เปิดใจนะครับ แล้วดูกันว่า Overwatch หรือว่า Paladins นั้นมาก่อนกัน ผมจะพยายามค้นให้ทั่วที่สุดเท่าที่จะคิดออกในตอนนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ ผมไม่ได้เตรียมสคริปต์เอาไว้นะครับ โอเค มาเริ่มต้นกัน จริงๆผมเคยหาไปบ้างแล้วใน เมื่อคืนนี้นะครับ เราจะมาค้นใหม่วันนี้ล่ะ Overwatch Paladins นะครับ มาดูกันว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะได้อ่านไปนะครับ ทั้ง2อันเลยนะครับ ผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูกันแล้วกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าทางทีม Overwatch เนี่ยก็คงไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่ฝ่ายที่เสียหายในเรื่องนี้นะครับ ความเห็นส่วนใหญ่จะโจมตี Paladins มากกว่าว่า Paladins นั้นมาทีหลังนะครับ แล้วก็ลอกOverwatch หรือเปล่านะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเกมของ Paladins ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้คือมันจำเป็นต้องพูดครับ โฆษณาไม่เกี่ยวนะครับ โอเค อันนี้ครับก็จะเป็นกระแสส่วนใหญ่นะครับว่า Paladins นั้นลอก Overwatch หรือเปล่านะเพราะว่า Overwatch นั้นดังก่อนที่ Paladins จะดังนะครับ เราก็มีหลายตัวทีเดียวที่มี skill คล้ายกันเผื่อว่าใครไม่ได้ตามข่าวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะเรียกยังไงดีล่ะ Paladins มี Reinhardt ที่สามารถใช้ปืนพ่นไฟได้ที่เหลือเหมือนหมดนะครับ หรือว่ามีตัวละครที่สามารถคลิกซ้ายใช้ปืนลูกโม่1นัด คลิกขวาใช้ลูกโม่หมดแม็กนะครับ หรือว่าตัวละคร น้ำแข็งนะครับที่สามารถแช่แข็งตัวเองได้นะครับ หรือว่า มีอะไรอีกล่ะ ตัวละครที่สามารถเคลี้ยงโซ่ไปดึงศัตรูกลับมาหาตัวเองเพื่อยิงใกล้ๆให้ตายได้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า skill มันใกล้เคียงหลายตัวเลยนะครับ จากคำพูดนะครับของผู้พัฒนาเกมนะครับ ก็ได้บอกว่า Overwatch นั้นไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้สร้าง Paladins เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เขียนเอาไว้ชัดเจนมากนะครับว่า นี่นะครับ ทอดแฮร์ริสนะครับได้บอกกับ IGN นะว่า Overwatch นั้นไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจของ Paladins เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวละครหลายตัวนั้นจะคล้ายกันก็ตามนะครับ ซึ่ง พอลงมาข้างล่างครับ เราจะพบว่า มีหลายคนนะครับที่เห็นแบบนี้นะก็คือ IGN เองก็บอกเช่นกันนะครับว่าช่วง Close Beta ของ Paladins นั้นอยู่ในช่วงเดือนที่ 11 ในปี 2015 ในขณะที่ Overwatch นั้น Close Beta ในเดือนที่ 10 นั่นแปลว่า Overwatch นั้น Close Beta ก่อนนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ทาง Paladins เขาไม่เคยออกมาบอกนะว่าเฮ้ยทำไมตัวละครที่เหมือนกันถึงได้เหมือนกันขนาดนั้นนะครับ เช่นตัวละคร ก็หลายอ่ะก็อย่างที่บอกนะครับไลฮาร์ดเป็นหนึ่งตัวที่ชัดที่สุดสำหรับผมนะ เพราะว่าไลฮาร์ดเนี่ยมีออกมาให้เห็นในตัวอย่างของ Overwatch ในตัวแรกๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเหมย หรือว่าตัวละครอื่นเนี่ยก็จะตามมาทีหลังเหมย Roadhog อะไรอย่างนี้นะครับ แต่รู้สึก Roadhog ของ Overwatch ก็น่าจะมาก่อนมั้งผมไม่ชัวร์นะครับ ซึ่งในทางด้านล่างนี้ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ดูกันนะดูกันนะดูกันนะ ข้างล่างนี้มีการพูดถึงตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ ที่คล้ายกับ Overwatch แต่ว่าใน Paladins นั้นเปิดตัวก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทำไมตัวอื่น ถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือแม้แต่ฟีเจอร์ที่สามารถเปิดกล่องได้นะครับ ใน Paladins นั้นก็มีการเปิดตัวออกมาก่อน ของ Overwatch นะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ จบไปอันนี้เป็นข้อมูลของการ Close Beta ว่าอะไร Close Beta ก่อนหรือว่าหลังนะครับ ซึ่งผมอ่านจาก GameSpot ซึ่งข้อมูลไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับ เอาละเอาเป็นว่า Overwatch เปิดตัวก่อน Paladins 1 เดือนนะครับ 1 เดือนนะครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจจริงๆ ไม่ใช่เรื่องของการ Close Beta ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่กับวงการเกมมานานจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่เสี่ยงมากๆครับ เกี่ยวกับ การจะสร้างเกมสักเกมหนึ่งก็คือการที่เราจะบอกว่า gameplay ของเรานั้นเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราพูดถึง gameplay ของเราออกมานะครับ บริษัทอื่นที่มีเงินเหมือนกันมีแรงในการที่จะสร้างเกมเหมือนกัน มีโอกาสที่จะลอกคำพูดของเราเพื่อสร้างเกมของเขาได้นะครับ เพราะงั้น การที่เราจะแสดงตัว gameplay ออกมาเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยง แต่ถ้าเราไม่มีตัว gameplay ออกมาให้ดู กระแสก็จะตกเช่นกัน เพราะงั้นเราจะมาดูว่า ทาง Paladins นะครับ หรือว่าทาง Overwatch ที่มีการ แบไตออกมาก่อนว่าเกมของตัวเองนั้นจะหน้าตายังไงนะครับ ปิดเรื่องนี้ไป สำหรับผมจะดูในส่วนของวิกิก่อนละกัน วิกิพีเดียไหม อันนี้คือแบบตรงๆเลยนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ เปิดขึ้นมาเผื่อ โอเค Open Beta นะครับ ไม่ได้สำคัญกับเรื่องของ Open Beta นะ โอเคนะครับ เริ่มต้นที่ 2014 นะครับ ที่เกมไททันนั้นถูกยุบตัวไปแล้วก็เริ่มสร้างเกมนี้แทนนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า มีรูปแบบของ gameplay นะครับ แบบเต็มตัวเลยให้ดูในงาน BlizzCon 2014 นะครับ และ Closed Beta ในช่วงสิ้นปี 2015 ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในปี 2016 นั้นก็ Open Beta นะครับ มีผู้เล่นทั้งหมด 9.9 ล้านคนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เปิดตัว gameplay ครั้งแรกในงาน BlizzCon 2014 นะครับ น่าจะชัดเจนพอแล้ว ทีนี้จะ มาดูในส่วนของ Paladins นะครับ ผมควรจะดูในไหน เลือกไม่ถูกเลยว่าจะดูในไหนนะครับ เพราะว่า ในวิกิพีเดีย ยังไม่มีของเขาหรือเปล่า ยังไม่เห็นนะครับ ข้อมูล Paladins ยังไม่ขึ้นวิกิพีเดียเลยมั้งเนี่ย รู้สึกว่า มันเป็นวงดนตรี <laughs> รู้สึกว่าไม่ใช่นะครับ อ่ะผมดูค่ายเกมก็แล้วกัน Paladins นะครับ มาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค มีการโปรโมทครั้งแรกครับในปี 2015 นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าช้ากว่า Overwatch 1 ปีนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในการประกาศนี้มีอะไรบ้างครับ ถ้าพูดถึงการประกาศอันนี้คือข้อมูลจากในหัวผม ซึ่งอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับ Overwatch เนี่ยประกาศ เรื่องเกี่ยวกับ Overwatch ประมาณช่วงปี 2013 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นไททันอยู่เลยนะครับ 2014 เนี่ยไททันถูกยุบแล้วก็ถูกสร้างในรูปแบบใหม่ ซึ่งนั่นก็คือ Overwatch นะครับ แล้วก็ปี 2015 Closed Beta อย่างที่บอกนะ 2016 ก็เปิดตัวนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 ปีได้นะครับ ในนี้ผมไม่เห็นตัวเลขอื่นเลยที่มาก่อนปี 2015 นะครับ แต่ที่แน่ๆคือเขาประกาศครั้งแรกนะ 2015 ซึ่งช้ากว่า Overwatch 1 ปีนะครับ แล้วก็ Open Beta นะครับ ในปี 2016 ซึ่งก็ตรงตามข้อมูลที่อ่านเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็เปิดให้เล่นบน Steam นะครับ ซึ่งยังเป็น Early Access อยู่ นั่นหมายความว่า อันนี้คือผมไม่รู้มาก่อน ก็คือไม่รู้ว่า Paladins นั้นมีช่องทางเล่นทางอื่นไหม นอกจาก ทาง Steam นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นใครพูดถึงการเล่นวิธีอื่นนะครับ แต่อันนี้ก็บอกว่า release on Steam นะครับ เพราะงั้นก็ Steam นั่นแหละ ซึ่งได้หมายความว่าOverwatch นั้น แบไตก่อนนะครับ ซึ่งเราจะแวะไปดูกันสักนิดนึงว่า แบไตที่เราบอกกันเนี่ย มันแบไปขนาดไหนนะครับ สามารถมากพอที่จะลอกแนวเกมได้หรือเปล่านะครับ Overwatch นะจริงๆผมดูไปแล้วแต่อยากให้ดูเป็นข้อมูลนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันในตอนนี้นะครับ ดูอันนี้ก่อนละกัน ซึ่งผมจะไม่เปิดเสียงแต่ว่าจะมองข้ามๆนะครับ มีตัว gameplay ให้ดูมี Reaper มี Widowmaker อะไรบินกันว่อนแล้วนะครับ จะเห็นว่ารูปแบบเกมนะครับของ Overwatch นั้น เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เกมอื่นนั้นเป็นยังไง เนี่ยครับ มันก็จะเป็นด่านคุ้นเคยก็จะมี Reinhardt มี King's Row นะครับ ทั่วๆไปนะครับ ตั้งแต่ปี 2014 นะครับ ซึ่งวันที่เขาลงก็เป็นปี 2014 ด้วยเช่นกันนะครับ ค่อนข้างชัดเจนว่า gameplay มีโล่มานานแล้วด้วยนะครับ ไม่ ที่แน่ๆ อย่างที่บอกครับว่าที่แน่ๆคือ Reinhardt เนี่ยของ Overwatch มาก่อนแน่นอนนะครับ การดัน payload มาก่อนแน่นอน เพราะเราเห็น payload กันอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คอมเมนต์อ่านทีหลังเมื่อกี้เกือบเปิดดูแล้ว ลืมไปอัดคลิปอยู่ มีส่วนของอะไรอีกที่ผมพอจะบอกได้ อ่ะโอเค มีหลายคน อันนี้มันก็ไม่เชิงว่าหลายคนประมาณคน2คนแล้วกันนะที่บอกผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว Paladins เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งผมไม่เห็นข้อมูลเลยนะครับ แม้แต่ใน วิกิของเขาเองก็ยังบอกว่าปี 2015 อันนั้นคือข้อมูลเก่าสุดแล้วนะครับที่เราเห็นนะครับ เอาล่ะ สมัยนี้ครับ อันนี้ผมพยายามมองให้ทั่วที่สุดนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญมาก แต่ว่า ในสมัยนี้เนี่ยเกมไหนก็ตามครับที่จะปล่อยออกมานะครับเขาก็มักจะมีการให้ข้อมูลอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งหนึ่งในช่องทางเหล่านั้นก็คือ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันว่า Channel YouTube ของใครสร้างก่อนกันแล้วกันนะครับ ถ้าว่าเป็นของ Overwatch นะครับ จะใช้ชื่อว่า Play Overwatch นะครับ ก็จะเป็น Channel นี้Channel นี้ถูกสร้างมาตั้งแต่ปีนั่นแหละครับ ปี 2014 นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็เราจะมาดูในส่วนของ Paladins แต่ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อโอเค อันนี้ครับ ผมจำชื่อไม่ได้เพราะผม ไม่ได้เข้าบ่อยนะครับ ในส่วนของ Paladins นะครับ Channel ถูกสร้างในปี 2015 Channel สร้างช้ากว่านะครับ นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะมองทางไหนก็ตาม Paladins โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถูกสร้างทีหลังนะครับ สำหรับตัว Soldier 26 ที่วิ่งเร็วเหมือนกับตัวอะไรก็ตามที่ใช้ปืนกลแล้วก็สามารถวิ่งได้ใน Paladins นะก็ทั่วๆไปครับ Call of Duty ก็วิ่งอย่างนั้นนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ได้น่าแปลกใจนะครับ เพราะงั้นสำหรับผมมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือผมไม่เจอข้อมูลไหนเลยที่บอกว่า Paladins มาก่อนนะครับ ยกเว้นคำพูด ของผู้พัฒนานะครับ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะโกหกนะครับ ว่าบางตัวละครเนี่ยเป็นไอเดียของเขาจริงๆ และ Overwatch อาจจะเอามานะครับ แต่ รูปเกมส่วนใหญ่ คือถ้าเกิดว่า Overwatch เป็นคนที่แบไต๋ก่อนแล้ว Paladins บังเอิญเหมือนหรืออะไรก็ตามนะบังเอิญว่าดัน payload เหมือนกันบังเอิญว่า capture เหมือนกันบังเอิญใช้ระบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญเปิดกล่องเหมือนกันด้วยนะครับ ก็คงต้องบอกว่า Paladins เอาของ Overwatch มานะครับ แต่ประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะว่ามีหลายคนที่บอกผมเรื่องนี้นะครับ แต่ว่า เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้ไปดูไลฟ์สดนะครับของทาง Paladins นะครับ ซึ่งผมก็พบว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่คุยกันเรื่องนี้ครับ แม้แต่ชาวต่างชาติเองนะครับ ค่อนข้างเป็นการหยาบหน้ากันมากทีเดียวก็คือในการไลฟ์สดของ Paladins โดยทีมสร้างด้วยนะครับ ก็มีคนมากมายเข้าไปคุยกันเรื่องที่ว่าตกลงอะไรลอกอะไรนะครับ เพราะงั้นก็เลยอยากจะทำคลิปออกมาให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทันคิดก็คือเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วก็ไม่เห็นจำเป็น คือเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมาซีเรียสนะครับ คือ ไม่รู้สิมันคงเป็นเรื่องของวิธีคิดของแต่ละคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ คือผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเกมสร้างเมือง เกมไหนถูกสร้างเป็นเกมแรก แต่เกมแรกที่ผมเล่นคือ SimCity นะครับ ซึ่งในภายหลังก็จะมี Tropico มีCivilization นะครับ มี Sky อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ตามๆออกมา ก็รูปแบบก็คล้ายๆกัน แต่ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรนะครับ หรือแม้แต่เกม FPS นะครับ ซึ่งผมรู้จัก Counter Strike เป็นเกมแรก มันมีเกมก่อนหน้านี้ โอเค มันมี Doom นะครับ Doom เป็นเกม FPS เช่นกัน อันนั้นเป็นเกมแรกที่ผมเล่นเลย หลังจากนั้นก็มี Counter Strike นะครับ ทีนี้เพียบเลยนะครับ FPS เราก็เห็นอีกมากมายนะครับถ้าเราพูดถึงเกม MOBA นะครับ ผมรู้จัก Dota เป็นเกมแรก ซึ่งก็น่าเป็นเกมแรกจริงๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี LOL นะครับ ซึ่งมีหลายตัวคล้าย Dota นะครับ มี HoN ที่หลายตัวคล้าย Dota เช่นกัน แล้วก็มีอีกหลายเกมที่ออกมาว่าจะเป็นของ DC เป็นของอะไรก็ตามนะครับ ที่ก็เป็นแนว MOBA ตีป้อม มี creep เดินนะครับ แล้วก็ฮีโร่กับอัพ skill ซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆกันนะครับ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาที่ตรงไหนนะครับ เพราะงั้นผมไม่เห็นประโยชน์ที่คนจะมานั่งเถียงกันว่าอะไรลอกอะไรนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราจะ ซื้ออะไรกินสักอย่าง เราไม่เห็นจะต้องสนใจว่าอะไรคือต้นฉบับครับ เราสนว่าอันไหนอร่อยก็พอถูกปะเพราะงั้นใครอยากจะเล่นอะไรก็เล่นครับ ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเลยนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลจะบอกว่า Overwatch มาก่อนในเกือบจะทุกด้าน ก็ตาม แต่ไม่ได้แปลว่า Paladins จะห่วยนะครับ ดูอย่าง GTA ดิ GTA ก็ถูกสร้างมาเป็นเกมแรกๆในแนวนั้นถูกปะก็มีWatch Dogs ตามมานะครับ ก็มี Saints Row ตามออกมานะครับ ไม่เห็นจะเป็นอะไรชอบอะไรก็เล่นอันนั้นนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะครับ ไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น Overwatch ก็เล่น Overwatch ครับ ใครที่ ไม่มี เงินจะซื้อ Overwatch หรือว่าอยากจะเล่น Paladins ก็เล่น Paladins ครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเฮ้ยเล่น Paladins ไปก่อน พอเก็บตังค์ได้จะเล่น Overwatch ก็เอาดีครับ ก็ตามสบายครับเอาที่สบายใจนะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็เลิกตีกันได้แล้วไม่มีประโยชน์เลยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ